ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ซูซูกิเลส ครีมลองกานอย
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งนะคะ กับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอกโอ้โหบางกอกของเราค่ะ
โอ้โหบางกอก
เดินทางมาถึงปีที่ แปด นะคะฤดูฝนรอบ แปด ทีม ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ สี่ ทีมค่ะ
วันนี้นะครับที่น่าสนใจที่สุดเลยให้จับตาดูโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต้องจับถึงขนาดนั้น
อีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ เป็นโรงเรียนน้องใหม่นะคะ มาใหม่เลยค่ะ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ น้องเนยค่ะ แต่ฝีมือไม่ใหม่เลยนะโน้ตค่ะ
นี่ไง
ไม่รู้ว่าสองโรงเรียนนี้นะคะเขามีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรคะโน้ตค่ะ ไปแอบดูกับสองโรงเรียนนี้เลยกับโอ้โหบางกอก
วันนี้สองหนุ่มจาก Banana Gangster จะพาเราไปพบกับน้องๆทั้งสองโรงเรียนกันครับ แล้วหนุ่มคนแรกนี่เขาจะพาเราไปพบกับใครล่ะครับเนี่ย
ชื่อไอซ์ค่ะ
อ๋อน้องไอซ์นะครับ น้องไอซ์เอ่อเป็นนักร้องหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้เป็นนักร้องนะครับโอ้โหมองอย่างนี้นึกว่านักร้องนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ
ไม่สวยได้ไงล่ะครับนี่นางเอกของวงเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าไปพบกับนักร้องตัวจริงกันเลยจ้า
ฝากรัก ลมพามาหาพี่
เจอแบบนี้เข้าไปพิธีกรของเรายิ้มกลิ่มเลยล่ะครับ แต่โรงเรียนนี้นักดนตรีก็เสียงดีไม่แพ้กันนะครับ
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไป
แม่สุดยอดไปเลยครับน้อง มากันที่โรงเรียนโรงพยาบาลโรงพักเอ๊ะยังไงครับเนี่ย
ครับ แล้ววันนี้นะครับทำไมน้องๆต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยครับ เป็น
แตกต่างแต่งเป็นตามอาชีพต่างๆนะครับเพื่อให้เข้ากับบทเพลงที่เรานำเสนอในวันนี้ครับผม
ที่แท้ก็แต่งตัวให้เข้ากับโชว์นี่เอง
ตอนนี้ครับได้เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เราตามมาดูเลยดีกว่าครับ มีตำรวจครับกำลังจับนักเรียนคนหนึ่งครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจครับ ไม่ว่าคุณจับนักเรียนทำไมครับ ไปทำอะไรผิดมาครับ
โยม โยม อาตมากำลังซ้อมการแสดงอยู่
ซ้อมการแสดง
อ้าวพิธีกรของเราผิดคิวซะแล้วล่ะครับหน้าแตกแบบนี้เห็นทีต้องหลบไปที่อื่นแล้วล่ะครับเนี่ยแม่อายจริงๆเลยครับ แต่ตอนนี้ไปสนุกกันต่อกับไนท์บา